ขณะนี้ตี 3นะครับ เราอยู่ที่ตรังกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า น้ำชาร้อนครับ แล้วก็หาที่กินจนได้ครับ โดยไกด์หนึ่งฮะ ครับ ติ่มซำครับเหลือร้านเดียวในตลาดสดนะฮะ เป็นยังไงบ้าง เราโชคดีเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทราย
ช่วย
ตี 3เนี่ย
หอมมาสิ
ที่นี่เป็นเมืองที่เงียบมากนะครับ ที่ตรังครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบคนกลับบ้านนอนก็เหลืออยู่ที่เดียว
เฮฮากว่ายะลานิดนึงพี่
ฮะทำไมฮะ
เฮฮากว่ายะลานิดนึงครับ
เซลานี่เป็นไง
ยะลานี่เงียบตั้งแต่2 ทุ่มครับ
อ๋อ นึกว่าคือฮากันตุ้มตุ้ม น่าจะหน่วย กู้ภัยน่าจะเยอะคึกคัก
เขี่ยเขี่ยเอาได้
เมนูน่าสนใจคือเห็ดครับ
อะไร
เห็ดสดนึ่งมะนาว
มันนึ่งมะนาวตรง
หนมจีบสาว
ลูกสาวสวย
ได้ไม่กินหรอก กินก่อน